โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการ set Salpage กันนะครับ แล้วก็คลังข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ให้ทุกคนได้ ดึงข้อมูลต่างๆไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตอธิบายตัวคลังข้อมูลก่อน นะครับ อตอนนี้เนี่ยในกลุ่ม ไลน์ ของเรานะครับ ผมได้ add โน้ตตัวนี้ไปแล้ว นะครับ โน้ตตรงนี้นะครับที่เขียนว่า คลังข้อมูลนะครับ อยู่ในโน้ตนะครับ คลังข้อมูลการทำ Salpage นะครับนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเป็น Google Drive นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเว็บไซต์นะครับ ชื่อ Clicksalepage นะครับ แล้วก็ล็อกอินกับ Password ที่ใช้ในการเข้าไปแก้นะครับ เริ่มต้นผมจะพาไปดูในคลังข้อมูลก่อน นะครับ ในนี้เนี่ยสิ่งที่ผมใส่ลงไปไว้นะครับ ก็จะมี ทุกอย่างนะครับที่จำเป็นนะครับ โอเค เริ่มต้นด้วยการอ่าไฟล์ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกอินเหมือนกันนะครับผมใส่ซ้ำไว้สองที่นะครับ อีกอันหนึงจะเป็นโฟลเดอร์นะครับ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ นะครับ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ในนี้เนี่ยจะมีนะครับหลักๆเลยก็คือจะมีนะครับไฟล์ที่ชื่อว่า headline นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า headline นะครับ เอาไว้แก้ตรง headline header ข้างบนนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็ เราเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราสามารถ copy นะครับ แล้วก็ไป edit ได้เลยนะครับ แล้วก็ copy edit ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อ headline นะครับ มีประมาณ สองร้อย กว่า headline ที่ผม generate ไว้ให้นะครับ สร้างไว้ให้เลยนะครับ สร้างไว้ให้เลยนะครับ ลองเลือกดู ลองเลือกดูนะครับนะครับ ให้มันถูกใจเรานะครับ อันที่สองก็คือ why I join นะครับ อันนี้จะเป็นโฟลเดอร์นะครับ อ ของรูปของทุกคนนะครับ ที่ส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับ ผม generate ไว้ให้หมดแล้ว นะครับ generate ไว้ให้หมดแล้วนะครับ ใครที่รู้สึกว่าไม่โอเคไม่ชอบนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ได้นะครับนะครับ นี่คือ generate ไว้ให้หมดแล้ว นะครับ โอเคนะครับอ่านี่คือโฟลเดอร์ชื่อ why I join นะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อ picture นะครับโฟลเดอร์นี้จะรวมนะครับ รูปต่างๆนะครับนะครับ รูปต่างๆนะครับที่ใช้ นะครับที่ใช้ในการ เขาเรียกว่าใช้ในการประกอบเป็น Salpage ตัวพื้นฐาน นะครับมาใครที่ไม่ต้องการแก้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใครต้องการแก้ก็มันจะอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ จริงๆจะมีอีกสองไฟล์อีกสองตัวนะฮะ ไม่แน่ใจว่าไฟล์มันหายไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมอัปโหลดเพิ่มขึ้นไปให้นะครับ จะเป็น นะครับ ไฟล์ PowerPoint นะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะแก้ตัว why I join ของตัวเองนะครับ คุณสามารถแก้ได้นะครับ จะเป็นไฟล์ Original นะครับที่เรา นะครับ เดี๋ยวผมปิดหน้าต่างนิดนึง นะครับ เป็นไฟล์ Original นะครับ มีทั้ง Word ทั้ง Keynote นะครับ มีทั้ง Word มีทั้ง Keynote นะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะสามารถแก้ไฟล์ของตัวเองได้นะครับ ก็คือ สอง ไฟล์นี้เดี๋ยวผมอัปโหลดเพิ่มขึ้นไปให้เลยนะครับเดี๋ยวอัปโหลดให้ตอนนี้เลยนะครับอ่าโอเค เห็นภาพนะครับว่าตรงนี้เป็นคือโฟลเดอร์ที่เราใช้งานทั้งหมด เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับทุกคนนะครับเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ รูปของตัวเองลงมาในคอมพิวเตอร์ก่อน นะครับ รูปของตัวเองนะครับ ไปลงเอาไปเอาลงมาในคอมพิวเตอร์ก่อน นะครับอันนี้คืออันแรกที่ที่ทุกคนจะต้องจัดการทำนะครับก่อนเลยนะครับ นะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเข้าไปใน Clicksalepage นะครับ ก็พิมพ์นะครับ www นะครับ dot click นะครับ salepage com นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้าหลักตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นคุณก็กดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบ นะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบแล้วก็ล็อกอินนะครับ ที่ผมให้ไว้แล้วนะครับนะครับ ก็คือ vteam นะครับ vteam s เซเว่น s at gmail com นะครับ password w e เป็นตัวใหญ่นะครับ team เจ็ดแปดเก้า vteam เจ็ดแปดเก้า นะครับ เข้ามาปุ๊บ อันนี้คือหน้าระบบหลังบ้านของเรานะครับ ตอนนี้เราซื้อไว้ทั้งหมด สามสิบ Salpage นะครับ แล้วเรา copy ให้เรา ยี่สิบ Salpage ตามที่ทุกคนได้ลงชื่อกันไว้นะครับ ตามที่ทุกคนได้ลงชื่อกันไว้นะครับ นะครับโอเค ตรงนี้มีอะไรเขาแค่แจ้งเตือนว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดนะครับ โอเคนะครับอ่ะวิธีการนะครับก็คือคุณเข้าไปดูเลยนะครับอ่าอย่างสมมติว่า sale page แรกเนี่ยนะครับเป็น sale page ที่ผมเซตค่าเอาไว้นะครับเซตค่าเอาไว้นะครับอ่าถ้าคุณจะเข้ามาแก้คุณอย่าไปแก้คนที่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ คุณก็ไปดู template อันที่ สอง อย่างเช่น ถ้าผมจะเซตให้น้องเฟิร์นนะครับ ผมก็เลือกตรงตัวจัดการแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ นะครับ อย่างเช่น ก็พิมพ์ไปเลยว่าเฟิร์น นะครับ คุณจะใส่เลขอะไรก็ได้แล้ว แต่อันนี้จะอยู่หลัง ยู อาร์ แอล ของคุณเอง นะครับคุณบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ ชื่อตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นเฟิร์นนะครับ แล้วก็กดตัวจัดการอีกครั้ง แล้วก็เลือกเข้าไปแก้ไข นะครับเลือกเข้าไปแก้ไขนะครับ scroll ขึ้นมาบนสุดนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นลิงก์นะครับ อันนี้คือ sale page ของเรานะครับ global affiliate click sale page com fern นะครับ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการจัดการของ Clicksalepage ก็คือมันจะคิดเป็นบล็อกบล็อกบล็อกที่หนึ่งนะครับ มันจะบอกว่าแต่อธิบายตรงนี้บล็อกนี้คืออะไร ผมใส่เป็นรูปภาพ แต่เมื่อรูปภาพตรงนี้มันคือเป็นเป็นเหมือนกับพื้นที่เว้นหัวนะครับ หัวด้านบนทำให้ให้ข้อความมันไม่ติดจนเกินไป บล็อกที่ สอง เป็นข้อความตัวนี้คือ headline ที่ผมบอกให้ฟังนะครับ คุณสามารถแก้ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมเข้ามาดูนะครับ ในนี้นะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากแก้ headline ผมคลิกมาดูไฟล์ headline นะครับ แล้วผมหา headline ที่ผมชอบนะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยนะครับพอดีโปรแกรมที่ผมทำเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษนะครับ คุณก็ copy เลยนะครับ ผมชอบอันนี้ผม copy นะครับ Copy นะครับ แล้วผมก็กลับไปที่หน้า Clicksalepage ปึ๊บ นะครับ ผมก็กดตรงฟันเฟืองนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราแก้ตัวหนังสือ เห็นไหมครับ ผมก็ paste เลย นะครับ พอผม paste เสร็จปุ๊บ ผมก็มาแก้ภาษาอังกฤษภาษาไทยก่อน นะครับ The truth about everyone นะครับ ความ ความจริง ที่ ผู้ต้องการเริ่มต้นธุรกิจ ทุกคนที่สามารถ นะครับ ทำกำไรเดือนละแสนภายในหกเดือน โดยไม่ ต้องลงทุนสต็อกสินค้า โอเค ข้อความถูกต้องแล้ว หลังจากนี้เปลี่ยนไซส์นะครับ ก็ทำให้มันใหญ่หน่อย สามสิบหก ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัวหนาตึ๊บ นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้า สมมุติว่าผมเซตแบบนี้ ผมใช้ฟอนต์ตัวนี้ผมชอบฟอนต์ตัวนี้เป็นการส่วนตัว ผมเรียกฟอนต์ตัวนี้ตึ๊บ นะครับ ผู้ที่ สามารถทำกำไรหกเดือนภายในหกแสนตึ๊บ นะ โดยที่ไม่ต้อง ลงทุนสต็อก อ่า สมมติผมทำแบบนี้ปุ๊บ ถ้าผมชอบ นะครับ ถ้าผมชอบ ผมก็บันทึกเลย พอบันทึกปุ๊บมันก็จะโชว์ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยพื้นหลังเราเป็นสีฟ้านะครับ ตัวหนังสือมันเป็นสีดำ มันไม่สวย แล้วก็กลับไปแก้ได้ นะครับ มันก็วิธีการใช้เหมือนพวก Word นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น background นะครับ แล้วก็ transparent อยู่แล้ว foreground แล้วก็เป็นสีขาว อ่า โอเค ผมลืมไฮไลท์นะครับ ต้องไฮไลท์ก่อนตึ๊ด foreground เอาเป็นสีขาว บันทึก โอเค มาแล้วนะครับ อ่า ก็ลองจัดตามความพอใจของเราเองนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สมมติว่าชอบแบบนี้โอเค นะครับ ไม่เด่นพอ ผมเอาไฮไลท์เป็นสีเหลืองเลยนะครับ ก็กดแก้เข้าไป ปึ๊บ foreground สีเหลือง โอเค ยังไม่เด่นอีก อ่า โอเค สามารถ ปึ๊บ วางเรียงกลาง จัดกลางได้ไหม จัดกลาง ปึ๊บ แต่ตามความสวยงามนะครับ ก็ค่อยๆจัดไปนะฮะ ค่อยๆจัดไป ให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยคือสิ่งที่เราชอบ นะครับ อ่าได้แล้วก็เราก็บันทึกนี่ก็คือข้อ header นะครับ อันนี้เสร็จแล้วข้อความนะครับบล็อกที่สามเป็น YouTube เป็นวิดีโอที่ผมใส่ไว้บล็อกนี้แหละครับเป็นบล็อกที่ทุกคนต้องแก้นะครับที่ทุกคนต้องแก้เองนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะทำให้น้องเฟิร์นนะครับอันแรกผมต้องไปดาวน์โหลดรูปน้องเฟิร์นมาก่อนนะผมพอดีผมมีอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็กดนะครับ กดเข้าไปที่ตัวนั้นเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดที่รูปอีกทีนะครับ ผมก็จะไปหา picture y joy นะครับ น้องเฟิร์นคือคนแรกนะครับ ผมก็อัปโหลดรูปตัวเองขึ้นไป เสร็จก็กดอัปโหลดนะครับ มันก็จะขึ้นรูปอันใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะ แล้วก็ได้มีบล็อกถัดไปนะครับในตัวนี้คือผมเซฟเป็นมาตรฐานไปแล้วสำหรับใครที่มาดูช่วงหลังนะครับ พวกนี้นะครับดู template ของคนอื่นเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับ ผมก็มีทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งทุกอย่าง หัวใจสำคัญมันมีอยู่สองส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือตรงแบบฟอร์มคุณต้องไปสร้าง Line Token นะครับ วิธีการสร้าง Line Token ก็คือนะคุณเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วคุณพิมพ์คำว่า Line Notify นะครับ Line Notify พอเจอพิมพ์คำว่า Line Notify ปุ๊บนะครับ คุณก็คลิกเข้าไปที่นะครับ notify ขีด bot line me นะครับ ตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าที่หน้านี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบสำหรับบางคนนะครับ การคลิกเข้าสู่ระบบครั้งแรกเนี่ยต้องคลิกผ่านทางอีเมลนะครับ ต้องไป register Line ทางอีเมลก่อน ใครไม่เคยทำไปทำนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยดูในใน YouTube ได้นะครับ ไม่ยาก เข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นชื่อ ไลน์ของเราถูกไหมฮะ พอเป็นชื่อ ไลน์ของเราปุ๊บตรงนี้เนี่ยนะครับ เรากด my page นะครับ กด my page ปุ๊บด้านล่างสุดเราเขียน generate token เวลา generate token เสร็จปุ๊บเนี่ย ไลน์เนี่ยมันจะส่งลิงก์นะครับ ไลน์เนี่ยเวลามีคนลงทะเบียนเนี่ยไปให้ใน ไลน์เลย ถ้าเกิดว่าเราทำอยู่คนเดียวเซฟแบบนี้เราใช้อยู่คนเดียว ก็เป็น one on one Line chat with Line Notify เลยนะครับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรวมกัน สามสี่ คนใช้ sale page เดียวกัน คุณก็ต้องสร้างกลุ่ม ไลน์ขึ้นมาก่อน พอหลังจากสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาก่อน คุณก็กดไปเลยว่าคุณต้องการที่จะให้มันส่งไปที่ไลน์อันนี้ สมมติผมต้องการส่งไปห้องร้อย Ruby จริงๆมันส่งได้แต่เผอิญผมเคยทำไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นห้องอื่นกันละกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมส่งไปที่ห้อง บี อาร์ ร้อย เค ผมก็พิมพ์ชื่อว่าโอเค แจ้งเตือน คนลงทะเบียน ร้อย เค สมมุตินะครับ ผมทำตรงนี้ไว้เพื่อที่ให้รู้ว่า อ่า มันมันเต็มนะครับ อ่า ว่าไลน์นี้มันไปที่ไหน คุณสั่ง generate token เสร็จปุ๊บ an error occur ตืดตืดตืดโอเค อ่าไม่เป็นไร สมมุติว่า Third party เพน ไม่แน่ใจเพราะอะไรนะครับ มาลองดูร้อย ruby สิ error เหมือนกันนะครับสมมติผมส่งไปห้องนี้ก็แล้วกัน อืม อ๋อผมอาจจะมีโทเค็นเยอะเกินไปนะครับ ผมลบทิ้งบ้างบางอัน ผม disconnect อันนี้ก่อน อ่ะโอเค ผม generate ใหม่ ร้อย เค แจ้งเตือน นะครับ อ่าผม generate token เรียบร้อย ผมพิมพ์กดคำว่า copy นะครับ กลับมาที่ Clicksalepage ในในบล็อกแบบแพลตฟอร์มแบบฟอร์มนะครับ กดตัวเกียร์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างตรงลายโทเค็นตรงนี้ ผมเอามา paste นะครับ บันทึกเรียบร้อยเลยสำหรับใครที่ต้องการสร้างแบบฟอร์มเพิ่มเติมนะครับ คุณเปลี่ยนหัวเรื่องตรงนี้ได้ นะครับ คุณเปลี่ยนช่องให้กรอกได้นะครับ คุณอยากได้อะไรเพิ่มอยากได้ลายอยากได้อะไรก็แล้วแต่คุณกรอกได้หมดเลยนะครับ แต่ผมเน้นง่ายคือชื่อเบอร์โทรนะครับ เปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้นะครับ คุณเปลี่ยนได้เลย นะครับ เปลี่ยนปุ๊บมันก็จะโชว์ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเค ตรงนี้พอจะเข้าใจวิธีการทำกันนะครับ แล้วก็กดบันทึก แค่นี้มันก็จะส่งไปที่ไลน์ของคุณละนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เลื่อนมาด้านล่าง เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ มันจะมีปุ่มอีกสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือ Facebook นะ Pixel นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำ Facebook Pixel นะครับ กับอันที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับ ด้านล่างสุดมันจะมีปุ่มลอยนะครับ ปุ่มลอยก็คือเป็น add ไลน์กับโทรศัพท์ คุณต้องแก้ก่อน ผมเป็นเป็นเบอร์ผมเป็น standard นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้คุณแก้เป็น ไลน์ ไอ ดี ตัวเอง เบอร์โทรศัพท์คุณเป็นเบอร์ตัวเองนะครับ ผมจำเป็นต้องใส่ไปก่อน เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไปเนี่ย มันเซฟไม่ได้นะครับ นะครับ ก็ไปแก้ตรงนี้นะครับสำคัญมาก ไม่งั้น มันจะทุกคนจะเด้งมาที่ผมหมดนะครับ อ่าอันต่อไป สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ Facebook นะครับ Pixel กับส่วนที่ สอง เป็น Live Chat Live Chat ที่มันเด้งแบบนี้นะครับนะครับ จริงๆก็คือใช้ ไอ ดี Page เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนวิธีทำอีกทีนึง นะครับ โอเคทำแบบนี้นะครับ Facebook Pixel นะครับ คุณกลับเข้าไปที่หน้าเอ่อ business นะครับ business dot facebook dot com slash ad manager คุณจะเข้ามาเจอหน้านี้ถูกไหมฮะ พอคุณเข้ามาเจอหน้านี้ปุ๊บคุณกดตัวขีดตรงนี้นะครับ ตัวขีดย่อขยาย นะครับ แล้วคุณก็เลือกตัวจัดการเหตุการณ์ นะครับ ตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ ใครที่ยังไม่เคยสร้าง ก็กดสร้างนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ เพื่อสร้าง นะครับ ผมไม่รู้ผมสร้างได้ยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวผมสร้างให้ดู อ่ะสมมุติว่ากดสร้างนะครับ คุณก็กดสร้าง นะครับ คุณก็ทำตาม step ไปเรื่อยๆทำตาม step ไปเรื่อยๆนะครับ คุณเลือกเว็บนะฮะ เลือกเว็บนะครับ แล้วคุณก็กด ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมขออนุญาตไม่สร้างให้ดูเนาะนะครับ ไม่ได้สร้างให้ดูนะครับ นะครับ โอเค ก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลามันจะเอาค่ามาเนี่ย มันจะเอาค่านี้มาครับ มันจะเอาค่า ไอ ดี นี้มา ไอสี่เก้าเก้าอะไรเนี่ยนะครับนะครับ วิธีการดูก็คือคุณเข้ามาที่ตรงตั้งค่า นะครับ อันนี้คือพิกเซลของคุณ คุณ Copy ค่านี้มา นะคุณ Copy ค่านี้มา คุณใส่ Pixel ไอ ดี ตรงนี้ นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่คุณต้องสร้างก่อนนะ คุณต้องมาระบุเหตุการณ์ครับว่าเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์อะไร นะครับ ถ้าผมแนะนำผมแนะนำให้เป็น add to cart นะครับ คือคนมากรอกแล้วมาถึงหน้านี้เนี่ยให้เป็น add to cart เพราะว่า view content เนี่ยมันมันขึ้นเป็นหลักอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่า นี่ก็คือการดึงพิกเซลมานะครับ อันที่สองครับ มันจะต้อง เขาเรียกว่ายืนยันโดเมนนะครับ การยืนยันโดเมนก็คือมันจะต้องให้ Facebook เนี่ยรับรองว่าโดเมนนี้เป็นโดเมนของเราจริงๆ ป้องกันการคนเอาพิกเซลเราไปใช้มั่วนะครับ เราก็ scroll ลงมาด้านล่าง นะครับ scroll ลงมาด้านล่าง จนเจอคำว่า สิทธิ์การเข้า การสิทธิ์การอนุญาตของผู้เข้าชมคุณก็กดแก้ไข นะครับเวลาคุณกดแก้ไขปุ๊บคุณพิมพ์โดเมนตรงนี้ วิธีการพิมพ์พิมพ์แบบนี้นะครับ คุณวิ่งขึ้นไปที่บนสุด Copy ทั้งหมดนะครับ ยกเว้น เอช ที ที พี เอส นะครับ Copy มาเลย Ctrl C นะครับ แล้วคุณก็มา Ctrl V Paste ตรงนี้ แล้วคุณก็กดถัดไป นะครับ คุณกดถัดไปปุ๊บ อ่า นะครับ กดถัดไป โอ้ เหมือนจะไม่ได้นะครับ อ่า โอเค เป็นแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องเอาตัว slash มานะครับ ของทุกคนก็จะ ปะปนกันไปหมดไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะได้พิกเซลมาเยอะแยะมากมายนะครับแค่นี้เองนะครับ ก็ตรงนี้เองเราก็กดยืนยันก็คือจบเลยนะครับ ยืนยันแล้วก็จบเลยนะครับ เว็บ landing page ของเราก็จะใช้ได้นะครับ ใช้ได้เรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค นี่คือวิธีการในการสร้าง ตัว Pixel ตัวนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ นั่นก็คือนะครับ Facebook Live Chat นะครับ ผมออกนะ ผมไม่ได้เติมไว้นะครับ Facebook Live Chat คุณคลิกเข้าไปนะครับนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ทำยังไงนะครับ หรือลืมนะครับ ให้กดเรียนรู้เพิ่มเติมได้ แต่วิธีง่ายๆคือทำแบบนี้ครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับของตัวเองนะครับ เข้าไปที่เพจของตัวเอง เข้าไปที่เพจของตัวเองนะครับ วิธีการที่เราจะทำตรงนี้ได้ได้ดีนะครับ ก็คือคุณฟังเสร็จปุ๊บ ผมไม่ทำตรงไหนคุณก็ pause นะครับ คลิปคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วคุณก็ทำทำต่อนะครับ เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำตามได้นะครับ อ่าอย่างเช่นผมจะเข้าไปในเพจนี้ นะครับ เข้าเลือกลงมาด้านซ้ายมือนะครับ เลือกมาที่การตั้งค่า นะครับเลือกที่การตั้งค่า เลือกมาที่ การส่งข้อความขั้นสูง นะครับเรา whitelist domain นี้ไว้นะครับ การส่งข้อความชั้นสูงอ่า Messenger Receiver นะครับกดกำหนดค่าอ่าไม่ใช่นะครับอ่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเนาะการรับส่งข้อความ เข้ามาที่การรับส่งข้อความ นี่เพิ่ม Messenger ไปยังเว็บไซต์ของคุณกดเริ่มต้นใช้งาน กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ มันจะโหลดช้านิดนึงนะครับอ่ะตรงนี้มันจะเริ่มตรงที่ plug in chat นะครับ plug in chat นะครับตั้งค่า เลือกภาษานะครับคุณใส่โดเมนลงไปนะครับใส่โดเมนนะครับโดเมนตรงนี้ใส่ลงไปนะครับกดเพิ่มโดเมนแล้วใส่ลงไปนะครับก็กำหนดถัดไปตรงนี้เนี่ยให้คุณ scroll down ลงมาจนคุณเจอคำว่า page ไอ ดี และมีตัวเลขชุดใหญ่ชุดหนึ่งให้ copy ตัวเลขชุดนี้นะครับ copy นะครับแล้วเอาตัวเลขชุดนี้เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็บันทึกนะครับ sale page คุณก็เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคบันทึกเสร็จปั๊บแล้วก็มา test ดูว่า sale page เราหน้าตาถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับคุณก็ไปดูตัวอย่าง พอดูตัวอย่างเสร็จนะครับก็เห็นว่าข้อความข้างบนถูกแก้แล้วนะครับรูปถูกแก้แล้วเป็นรูปของเฟิร์นแล้วนะครับทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะต้องมีตึ้งตึ้ง Messenger เด้งขึ้นมามันควรจะมีเด้งขึ้นมาตึ้งตรงนี้นะครับน่าเรียบร้อยเห็นไหมครับนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ Salpage ตัวนี้ทำได้แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาที่หน้า Clicksalepage อีกรอบแล้วตรงหน้าขอบคุณผมเพิ่มรุ่นตอนจบไว้ให้แล้วนะครับใครที่ใส่ Facebook นะครับ Pixel นะครับตรงนี้นะครับให้เปลี่ยน Event เป็นจะเป็น Purchase หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำในจุดจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับกลับมา set sale page ของตัวเองให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อย่าลืมแก้ Line Token Facebook Pixel นะครับแล้วก็ Plugin Chat นะครับสามตัวอ๋อแล้วก็รวมรูปด้วยนะเป็นสามตัวที่อยากให้ทุกคนแก้ไขกันในวันนี้นะครับนะโอเค นะครับสำหรับคนที่มา set up ใหม่หรือว่าในอนาคตใครอยากเปลี่ยนอะไรนะครับ วิธีคิดของ Clicksalepage คือมันจะ add เป็นบล็อกบล็อกนะครับ ส่วนตัวผมใช้รูปหมดเลยเพราะว่ามัน control pattern หรือว่าเขาเรียกอะไรอะ layout ง่ายนะครับ แต่คุณสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเนื้อหาได้เลย จะเพิ่ม YouTube วิดีโอเพิ่มรูปภาพเลือกปุ่มข้อความนะครับ หรือว่าเขาดาวนะครับ ก็ได้นะครับว่าเขาดาวตึ๊ดๆๆนะเขาดาวห้านาทีนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ามันก็จะมีปุ่มเขาดาวเกิดขึ้นมาตรงนี้ให้นะครับอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือตรงนี้ครับรีวิวนะครับ ก็เราสามารถเพิ่มรูปคนแล้วก็เพิ่มรีวิวเข้าไปได้นะครับทำให้มันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการในการทำ Salpage เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนแก้ Salpage ให้เสร็จก่อนเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ